ทีเดียว ซึ่งเรารู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรผิดปกติ วันแรกที่รู้ว่าปิดแพรวร้องไห้ไปหนึ่งยก วิ่งลงไปหาพวกพี่ๆว่าพี่บริษัทจะปิดนะ ทำไงดีวะหนูจะทำยังไงดีวะ จนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นนั่งรอ 5 โมงเย็นงานการไม่ได้เคลียร์เลยนะคะ จนกระทั่ง 5 โมงเย็นประกาศออกมาว่า คุณจะได้รับชดเชย 16% เราช็อก ในหัวคิดว่ากูจะทำยังไงต่อไปวะหนี้สินกูก็มี เงินเดือนกูก็ไม่ได้เยอะเงินเดือนหนูไม่ได้เยอะเลยเราทำงานจริงๆแพรวอะอยู่ JSL มารอบนึงแพรวออกไปนะคะไปทำงานที่อื่น แล้วแพรวก็กลับมาใหม่ด้วยความเชื่อมั่นที่ว่าอ้าวพี่เขาโทรมาชวนรีบกลับมาเลย ที่นี่คือดีที่นี่คือครอบครัวที่ดีรีบกลับมาแต่พอเราได้ยินคำว่า 16% ในวันนั้น เกือบฆ่าตัวตายจริงๆ คือพี่ๆทุกคนจะรู้ว่าหนูเซนซิทีฟขนาดไหน แม่โทรหาทั้งคืนว่าอย่าทำอะไรตัวเองนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมีชีวิตเดินหน้าต่อไป พี่หนูไม่ได้โกรธบริษัทเลยนะหนูไม่ได้โกรธบริษัทที่เขาปิดตัวลงแต่หนูเจ็บใจตรงที่ว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ เราจะเดินต่อไปยังไงใช่เราอายุน้อยกว่าพี่ๆคนอื่นเราสามารถหางานต่อได้ง่ายกว่าคนอื่นแต่พี่คะ งานมันไม่ได้หาง่ายๆ เงินเดือนชนเดือน แล้วคุณโยนอะไรมาให้เรา เรารับไม่ได้จริงๆ วันที่หนูลง TikTok หนูก็ไม่คิดว่ากระแสมันจะไปดังขนาดนั้น คือวันนั้นคือทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ถูกจริงๆลง TikTok จากคนที่แบบไม่เคยดูเราเข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจเราหนูนั่งอ่านพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนว่าขอบคุณมากกำลังใจมันก็ดีขึ้นทุกคนคือเป็นกำลังใจที่ดีมากจนไม่คิดว่าจะถึงพี่ๆสื่อด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยดันช่วยอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มาถึงจุดนี้ได้หนูต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะ